สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเรา หลังหวยออกงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 ผลออกมา หวยออก 3 ตัวบน 967 นะคะ แล้วก็ล่าง 64 นะคะ ซึ่งเป็น 67 กับ 64 นี้เป็นเลขที่ดังมากๆเลยนะคะ เรามาดูนะคะว่างวดนี้มีเจ้าไหนที่เข้าบ้างนะคะอ๋อใครที่ถูกคะ ถ้าใครถูกนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ถูกนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็งวดหน้าเอาใหม่นะคะ มาเริ่มที่เจ้านี้เลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของสถานพลังเงินดีนะคะ เจ้านี้นะคะ เข้าเฉพาะเลขเด่นกับเลขรองนะคะ 6 7 เข้าบนทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ถ้าใครที่วิ่งนะคะ ก็รวยกันไปนะสำหรับเจ้านี้นะคะ6 7 นะคะ 6 7 นะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ เจ้านี้งวดที่แล้วก็เข้าเนาะ เข้า 2442 นะคะ งวดนี้ก็เข้า 4664 ด้วยนะคะ ใช่ไหม ลองตามกันดูนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยตามแนวทางของบ้านไผ่เมืองพลนะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของเด็กชายป้านนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนบ้าง เข้า เลขเด่น 7 หลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็เข้า 76 นะคะ 762 ตัวบนด้วยนะคะ แล้วก็เข้าเลขเด่นล่าง 6 นะคะ เห็นกันไหม ตามนี้เลยนะคะ เจ้านี้กลับมาแม่นแล้วนะคะสำหรับแนวทางของเด็กชายปั้นนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเฉพาะเลขเด่นนะใช่ไหมคะ งวดนี้ก็กลับมาแก้มือได้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์ต้นสาริกาดำนะคะ แนวทางของอาจารย์ต้นนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ เห็นไหม เข้า 6 7 2 ตัวตรงๆนะคะ เห็นกันไหม แล้วก็เข้า 6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะฉบับนี้นะ เข้าทั้งหมด4 ฉบับนะคะ ฉบับนี้เป็นฉบับแรกนะคะ ฉบับนี้เข้าทั้งหมดทั้งล่างเลยนะคะ อีกฉบับหนึ่งนะคะ ฉบับที่ 2 นี้นะคะ ก็เข้า 6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะ ฉบับที่ 3 นะคะ ก็เป็นฉบับที่เป็นแบบพิมพ์นะคะ ก็เข้า 6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ฉบับที่ 4 นะคะ ก็เข้าตัวไหน เข้า 6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต้องบอกว่าแนวทางของเจ้านี้นะคะ เข้ามาหลายงวดแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครยังไม่เคยตามนะคะ ก็ลองตามกันดูนะคะ แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของท่านเลยนะคะ ถ้าท่านเชื่อในเรื่องบุญเรื่องทานนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ คนสุรินทร์นะคะ คนสุรินทร์นะเรานำเสนอไป2ฉบับนะคะ เรานำเสนอไป2ฉบับนะ ใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าฉบับแรกนะคะ เข้าฉบับแรกที่ขึ้น หน้าปกไว้นะคะ นี่เข้า 3 ตัวโต๊ด769 ใช่ไหมคะ เพราะว่าหวยออก 967 นะ 769 นี่ 3 ตัวโต๊ดนะคะ เหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะงวดที่แล้วก็เข้า 3 ตัวโต๊ดนะ แล้วก็ได้ 4 6 6 4 2 ตัวล่างแต่ว่าเป็นแนวทางบนนะคะ นะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ ป๋าเสาเซนเสาหรือว่าเสน้อยหรือว่าเสาพงภาคนะคะ คนเดียวกันนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนนี่เข้า 6 7 2 ตัวไปตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ตัวกลับ 76 ด้วยนะคะ เจ้านี้เข้าอีกฉบับหนึ่งนะคะ ที่เป็นตารางนะคะ ที่เป็นหวยตารางก็เข้านะ ขอผ่านนะคะเจ้านี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณหนูดีนะคะ คุณหนูดี แนวทางบนไม่เข้านะงวดนี้นะคะ งวดนี้เข้าเฉพาะแนวทางล่าง เข้าทั้งเลขวิ่งล่าง 6 แล้วก็เข้าทั้ง 6 4 2 ตัวล่างตรงๆด้วยนะคะ เจ้านี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยตามแนวทางของเจ้านี้อยู่นะคะ ก็จะรู้กันดีนะคะว่าเข้าหรือไม่เข้าอย่างไร งวดก่อนๆนั้นนะคะ ก็เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะคะ ชอบเข้าเลขวิ่งนะ งวดนี้เข้าทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลข คู่ที่ให้มาด้วยนะคะ เน้นๆเลยนะคะ แค่2หางเองนะคะ ก็เข้าเลยนะ ตรงๆด้วยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เงินเทวดานะคะ เจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะ งวดนี้เข้าเลขวิ่ง9นะคะ เข้าเลขวิ่งบน9แล้วก็ได้3ตัวโต๊ดนะคะ เห็นกันไหมนี่ เข้าตัวรอง3ตัวนะคะ เห็นไหม769นะคะ769นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของกลุ่มคนสระแก้วนะคะ เจ้านี้งวดที่แล้วก็เข้านะ งวดนี้ก็เข้าเลขวิ่ง4ล่างนะคะ แล้วก็เข้า4 6 6 4 2ตัวล่างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณยุทธนานะคะ ยุทธนาพารวยนะคะ ก็เข้า เลขเด่นบน9กับ7ด้วยนะคะแล้วก็เข้าตัวนี้นะคะ4 6นะ4 6 6 6 4 4 6 6 4 2ตัวล่างนะคะ เห็นกันไหม อาจจะขนาดใหญ่ไปนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ ปรับแสงปรับแสง ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ คุณชนะพลนะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้เขาเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้ก็เข้าอีกตามเคยใช่ไหมคะ งวดนี้ก็เข้าอีกตามเคยคือเข้า6 4นะคะ6 4 2ตัวล่างตรงๆแต่ว่าเป็นแนวทางบนนะคะใช่ไหมเจ้านี้เข้าบ่อยนะ ลองตามดูนะคะสำหรับแนวทางของคุณชนะพลนะคะที่เป็นเลขตามอิทธิพลของวันนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ อาจารย์เอกสิทธิ์พีนะคะสำหรับเจ้านี้ให้หลัก10มานะคะก็เข้า6ใช่ไหมคะเข้า6หลัก10ล่างนะเพราะว่าหวยออก6 4ใช่ไหม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณแมงปอนะคะคุณแมงปอเข้าตัวไหนคะ2ตัวไม่เข้านะแต่ว่าเข้า3ตัวโต๊ดนะคะ6 7 9เห็นไหม6 7 9นะคะเข้า3ตัวโต๊ดนะคะ อ้าวแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณ นินจาสายซิ่งนะคะเจ้านี้เข้าทั้ง4ฉบับนะคะ เข้าทั้ง4ฉบับนะคะฉบับนี้เป็นแผ่นนี้เป็นแผ่นรวมนะคะฉบับนี้เข้า6 4 2ตัวล่างนะคะแล้วก็ฉบับนี้ก็เข้า6 4 2ตัวล่างที่เป็นตัวเน้นเลยนะคะ แล้วก็อีก2ฉบับนะคะที่รวมเป็นแผ่นเดียวนะคะ มี2สูตรนะนี่เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆแล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะคะนี่6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะเจ้านี้คุณนินจาสายซิ่งนะคะเจ้านี้เข้าบ่อยนะคะก็มีหลุดบ้างนะคะแต่ว่าเข้าบ่อยนะเจ้านี้นะคะก็ลองติดตามดูนะคะสำหรับแนวทางของคุณนินจาสายซิ่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของโค้งสุดท้ายนะคะเจ้านี้เข้าตัวไหนคะ เจ้านี้เข้าตัวไหน เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ดูตัวนี้นี่เข้าเลขรอง6นะคะแล้วก็ เข้า6 7 2ตัวบนตรงๆนะคะเห็นกันไหม แอดมองไม่ค่อยจะเห็นนะ เจ้านี้ใครตามอยู่คะงวดที่แล้วไม่เข้านะงวดนี้ก็กลับมาเข้ากลับมาแม่นแล้วนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของยุคทับทิมทองนะคะเจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะใช่ไหมคะ ก็เข้าบ่อยนะสำหรับงวดนี้ก็เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆงวดที่แล้วก็เข้า2 4 2ตัวล่างใช่ไหม งวดนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะ ถ้าใครตามอยู่นะคะก็จะรู้กันดีนะคะว่าเจ้านี้ แม่นหรือไม่แม่นอย่างไรเนาะต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะเจ้านี้ เข้าเลขเด่นทั้ง 6 กับ 9 บนนะคะ แล้วก็ เข้าเลขเด่น 6 ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็ได้ 6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ได้ 6 7 2 ตัวตรงๆ แล้วที่สุดคือ 6 9 7 3 ตัวโต๊ดนะคะ เจ้านี้ใครตามอยู่คะ ถ้าใครตามอยู่นะคะก็ รวยกันไปนะ เจ้านี้นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ได้3ตัวโต๊ดด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์แขกนะคะ อาจารย์แขกนะคะ เข้าตัวไหนเข้าเลขวิ่งล่าง 6 แล้วก็ เข้า 6 4 นะคะ 6 4 2 ตัว ล่างตรงๆนะคะ เป็นเลขที่ ดังมากนะคะสำหรับ 6 4 ใช่ไหมคะ 6 4 กับ 6 7 เนี่ย แยกใช่ไหมคะ 4 7 6 4 6 7 นี่แยกบนกับล่างเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเลขที่ ดังมากเลยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของรวมหวยซองนะคะ เจ้านี้ก็ เข้าเลขเด่น 4 6 แล้วก็ 9 ใช่ไหมคะ 4 เข้าหลักหน่วยล่าง 6 เข้าหลัก 10 ล่างแล้วก็หลัก 10 บนใช่ไหมคะ แล้วก็ค่า 9 เนี่ยก็เข้าหลักร้อยบนนะ เจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะสำหรับรวมหวยซองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ ใบเขียวนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนนี่ ให้บนออกล่างนะคะ เข้า 4 6 6 4 2 ตัวล่างนะคะ แต่ว่าเป็นแนวทางบนนะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไหมก็เข้าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็พิจารณาดูนะคะ ว่าแต่ละแนวทางนั้นนะคะ เราจะตามแนวทางไหนเจ้าไหนดี ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดใบฟ้านะคะ โดยคุณโก้นะ เข้า 4 6 6 4 2 ตัวล่างงวดที่แล้วก็เข้า 2 4 เนาะงวดที่แล้วก็เข้านะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของคุณกรณ์กาฬสินธุ์เจ้านี้ก็เข้า 4 6 6 4 2 ตัวล่าง กลับเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็เป็น ตัวที่เราชอบด้วยนะ งวดที่แล้วก็เข้า 2 4 นะ แนวทางของคุณกรณ์กาฬสินธุ์นะคะงวดที่แล้วก็เข้าล่าง ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณต้อม101นะคะ คุณต้อม101เข้าตัวไหน นี่เข้า 6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ตัวกลับ 4 6 ด้วยนะคะ เจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะ เห็นกันไหม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ ขวัญใจนิตยสารขวัญใจรวยไวนะคะนิตยสารขวัญใจรวยไวนะเจ้านี้เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เจ้านี้นะคะ คนโคราชรักไก่ชนนะคะเจ้านี้เป็นแนวทางเด่น10หน่วยบนนะคะก็เข้าทั้ง6ทั้ง7เลยนะคะเข้า6หลัก10แล้วก็เข้า7หลักหน่วยนะเจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะคะใช่ไหม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ ภาพปริศนานะคะเจ้านี้สำหรับงวดนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างตรงๆเลยใช่ไหมคะนี่เข้า6 4 2ตัว ล่างตรงๆแล้วก็เข้า6 7 2ตัวบนตรงๆด้วยนะคะเจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะแล้วก็เข้าเลขเด่นนะคะ เลขเด่น4ตัวเดียวหรือว่า ตัวเดียวโดดๆเลขโดดนะคะก็เข้า4ล่างเนาะ สำหรับงวดที่แล้วก็เข้านะภาพปริศนานะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เจ้านี้นะแป๊บหนึ่ง เป็นแนวทางของ ตารางดำอาจารย์ธีรเดชก็เข้า46นะคะเข้า46 64 2ตัวล่างนะคะก็เข้าตัวกลับนะแล้วถ้าเรียงก็จะได้9 6 7นะเข้าเลขเด่นทั้ง3ตัวเลยนะคะ6ตัวเข้า4ตัวใช่ไหม ได้6 4ตรงนี้ด้วยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของควายนำโชคนะคะเจ้านี้ก็ให้มา4หางเข้า4 6 6 4 2ตัวล่างนะคะให้มาแค่4หางเองนะคะเจ้านี้ก็เข้าบ่อยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทาง ปลดหนี้นะคะให้มา6 4นะคะนี่ เข้าล่างเลยนะคะเข้าล่าง6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของลูกพ่อวิศกรรมนำโชคนะคะพี่ควายคนโก้นะคะเจ้านี้เข้าตัวไหน6 4นะคะ6 4 2ตัวล่างตรงๆเป็นตัวเน้นด้วยนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วนั้นนะคะก็เข้า3ตัวโต๊ดนะคะเจ้านี้นะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแม่นยำนะคะเจ้านี้สำหรับงวดที่แล้วนั้นนะคะก็เข้า6 7นะ เข้า6 7 2ตัวตรงๆงวดที่แล้วนะคะก็งวดนี้ก็เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของแม่จำเนียน10เลขขายดีนะคะสำหรับงวดนี้เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้า4 2 2 4ใช่ไหมคะตามนี้เลยนะคะตามที่เห็นเลยนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคอคนบ้าหวยนะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้าเลขเด่น4กับ6นะคะ แล้วก็ได้4 6 6 4 2 ตัวล่างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณปอตาปีนะคะ คุณปอตาปีให้มานะคะ ก็เข้า 7 6 6 7 2 ตัวบนนะคะ เป็นแนวทาง บนนะคะ เขาบอกว่าน่าจะตรงๆแต่ว่าเข้ากลับกันนะคะ แล้วก็ เข้าตัวนี้ด้วยนะ 7667 นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณกุหลาบขาวนะคะ เจ้านี้นะคะก็เข้าตัวไหนคะ เข้า 4664 2 ตัวล่างนะคะ งวดที่แล้วก็เข้า 2442 เนาะ เจ้านี้นะคะเป็นแนวทางที่มาไวนะคะ เป็นแนวทางที่ออกมาไวนะคะสำหรับแนวทางของคุณกุหลาบขาวนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ คุณไก่นะคะ ไม่ใช่คุณไก่วุฒานสอนศรีนะคะ คนละเจ้านะ แนวทางของคุณไก่วุฒานสอนศรีนั้นนะคะ เข้าเฉพาะเลขเด่น7นะ สำหรับงวดนี้นะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหนคะนี่เข้า6 4 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของฝันเป็นจริงเข้า4 6 6 4 2 ตัวล่างนะคะ ไปกันเลยนะเพราะ ว่าเยอะนะคะ อาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณก้องนะคะ คุณก้อง <laughs> ลิ้นพันกัน คุณก้องเข้าตัวไหนเข้า4 6 6 4 2 ตัวล่างนะคะ แล้วก็เข้าเลขวิ่งล่างด้วยนะคะ เข้าเลขวิ่งล่าง4แล้วก็เข้าเลขวิ่งบน7ด้วยนะคะ เห็นไหม เจ้านี้เรานำเสนอแทบจะทุกงวดนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณมะยมแดงนะคะมะยมแดง งวดนี้เข้าเลขเด่น4ล่างแล้วก็ได้4 6 6 4 2 ตัวล่างด้วยนะคะ ใช่ไหมงวดที่แล้วก็ได้ทั้งเลขเด่นแล้วก็เลข2ตัวล่างด้วยใช่ไหมคะ2 4นะใช่ไหม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของหนุ่มนาว่านะคะเข้า2ฉบับนะคะ เข้า2ฉบับนี่ เข้า2ฉบับแล้วฉบับนี้เป็นเข้า3ตัวตรงๆเลยอะค่ะใช่ไหม9 6 7นะคะ ให้มาแค่2หาง9 6 7แล้วก็9 2 7เข้า9 6 7 2 3ตัวตรงๆนะคะ3ตัวบนตรงๆนะคะ เจ้านี้นะ แล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะคะ เป็นแนวทาง2ตัวนะคะ เป็นแนวทาง2ตัวให้มานะ6 7 2ตัวบนตรงๆนะคะ แล้วเขาก็ให้หลักร้อยมาด้วยคือ9 9เข้านะคะ นี่ เรียงเลยนะคะเขา ชุดนี้จะออกมาสุดท้ายนะคะ ชุดนี้จะออกมาสุดท้ายนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ คุณเลขพิเศษนะคะเลขพิเศษนะให้มา ก็เข้า4664ตัวกลับล่างนะคะถือว่าเข้าเนาะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของตำราเรียงเบอร์นะคะเจ้านี้เข้า672ตัวบนตรงๆแล้วก็เข้า4664 2ตัวล่างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เจ้าพ่อปากแดงนะคะเข้าเลขเด่น4นะคะแล้วก็เข้า672ตัวล่างตรงๆโอ้ยไม่2ตัวบนนะคะ2ตัวบนนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณเปเล่นะคะเจ้านี้เข้าตัวไหน เข้าเลขเด่น6นะคะแล้วก็ได้6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะเป็นแนวทางที่เขาเน้นให้ด้วยนะคะเป็นตัวที่เขาเน้นให้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะมั่นใจมีแต่รวยๆนะคะเจ้านี้ก็เข้าเลขเด่น7นะคะแล้วก็ได้6 7 2ตัว บนตรงๆด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของพี่ใหญ่นะคะแนวทางของพี่ใหญ่นั้นนะคะก็เข้า เลขเด่น7เห็นไหมคะนี่ ตัวใหญ่ๆเลยเลขเด่น7บนนะคะแล้วก็ได้4 6 6 4 2ตัวล่างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณปิยะนะคะคุณปิยะเข้าตัวไหนเข้าเลขเด่นเลขรองนะคะเลขรอง6นะคะแล้วก็เข้า4 6 6 4 2ตัวล่างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ แอด19นะคะแนวทาง2ตัวบนนะคะเข้าตัวไหนนี่เข้าตัวนี้7 6 6 7 2ตัวบนนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของเจ้านี้ แนวทางเจ้านี้นะคะก็ให้มาเข้า6 4นะคะเจ้านี้เข้าบ่อยนะ เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของคุณสุมาอี้นะคะเข้าเลขวิ่ง6นะคะแล้วก็ได้6 7 2ตัวบนตรงๆนะคะ จะไปกันไวๆนะเพราะว่าเยอะเนาะแล้วก็แนวทางของคุณรุ่งรุ่งนะคะเข้า4 6 2ตัวนะคะ4 6 6 4 2ตัวล่างนะคะ แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็แนวทางของคุณแมวนะคะ เจ้านี้เข้า642 ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ เดี๋ยวนะ เป็นแนวทางของคุณธีนภัทรกันจาดนะคะ แนวทางของคุณธีนภัทรกันจาดนี่ก็ให้มา เข้าตัวไหนคะ เข้า64นะคะ642ตัวล่างตรงๆนะคะ ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ คุณยาทิพย์นะคะ คุณยาทิพย์ให้มา2ตัวบนนะคะ ก็เข้า6 7 2ตัวบนตรงๆนะคะ เห็นกันไหม ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของแอดใบหอมนะคะ เข้าตัวไหนเข้า6 4 4 6 2ตัวล่างนะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของคุณ อาจารย์ช่างผู้ชนะ10ทิศนะคะ เจ้านี้ก็นานๆมาทีนะ เข้า4 6 6 4 2ตัวล่างนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของเจ้านี้นะคะ แนวทางของ ตาเธอใจดีนะคะ เจ้านี้เข้าตัวไหน เข้าตัวกันนะคะ6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคนะคะ เจ้านี้ก็ให้มานะคะ นี่เข้า6 7นะคะ6 7 2ตัว บนตรงๆแล้วก็เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆด้วยนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะสำหรับแนวทางของผีเสื้อเทวดานะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางที่เข้าสลับนะคะใช่ไหมเป็นแนวทางที่เข้าสลับนะ นี่ เจ้านี้คือวิ่งหาความสำเร็จนะคะ เจ้านี้ให้เลขเด่นอยู่ที่4 6 7ใช่ไหมคะ ถ้าใครตัดซื้อก็จะได้6 7นะ เจ้านี้ชอบเข้าชุดแบบนี้นะคะ เข้า2ตัวด้วย เข้า3ตัวด้วยนะคะชอบเข้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้คู่โต๊ดบนมานะคะ ก็เข้าล่างนะคะ เข้าล่างนะสำหรับแนวทางของ คุณวิ่งหาความสำเร็จนะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของกัปตันใหญ่โตนะคะ เจ้านี้เข้าสลับกันอีกแล้วนะคะงวดที่แล้วก็เข้าสลับนะ งวดที่แล้วเข้าให้ล่างออกบนนะคะ งวดนี้ให้บนออกล่างตรงๆนะ ชอบก็สลับกันนะคะ เจ้านี้นะคะกัปตันใหญ่โตนะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางของ อาจารย์พีนะคะ เจ้านี้นะคะ ก็ชอบเข้าสลับกันเหมือนกันนะคะ ใช่ไหมงวดที่แล้วก็เข้าสลับกันงวดนี้ก็สลับกันเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ก็6 4ให้แนวทางบนมาก็มาออกล่างนะคะ ต่อมาค่ะ วิ่งหาคำเด็ดเหมือนกันนะคะ ฉบับนี้เหมือนกัน แต่ว่าฉบับนี้เป็นแนวทาง เป็นแนวนอนนะคะ นี่เห็นไหมเข้า เนี่ยให้แนวทางบนมานะคะ แต่ว่า มาออกล่างซะงั้น แต่ถ้าใครตัดซื้อ 6776 เนี่ยก็ จะ รวยไปนะเจ้านี้ชอบเข้าแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแนวทางใหม่ที่เข้านะคะ เป็นแนวทางใหม่ที่เข้านะ นี่เจ้านี้ แนวทางของเจ้านี้นะคะ ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นชื่อของใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้มา697นะคะ697 3 ตัวโต๊ดใช่ไหม เพราะว่าหวยออก967นะคะ ได้3ตัวโต๊ดนะคะ เจ้านี้นะคะ เจ้านี้เป็นแนวทางใหม่นะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของโง่เฮงนะคะ โหรสราวุธนะ ก็ ให้เลขมา4กับ6นะคะ เข้าทั้ง4เข้าทั้ง6เลยนะคะ เข้าล่าง นะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของคุณตั้มนะคะ คุณตั้มนครสวรรค์นะคะ เข้าตัวไหนคะ เข้าเลขวิ่ง6แล้วก็เข้า6 4 4 6 2ตัว ล่างใช่ไหมคะ6 4 2ตัวล่างตรงๆนะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของคุณหมวยลี่นะคะ แนวทางของคุณหมวยลี่นั้นนะคะ เป็นแนวทาง น่าจะเป็นเลขเด่น หลัก10หลักหน่วยนะคะ ก็เขาให้เน้นอยู่ที่6นะคะ ก็เข้าเลยเนาะ ต่อมาค่ะ เจ้านี้เข้าตัวไหนคะ เข้า64นะคะ เข้า64 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของคนปีขานนะคะ คนปีขานเข้าตัวไหนนี่ เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของ7เซียน VIP นะคะ เจ้านี้ก็เข้าเลขเด่น4ล่างนะคะ แล้วก็เข้า4 6 6 4 2ตัวล่างด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของ เจ้านี้นะคะ น้องนนท์นะคะ แนวทางของน้องนนท์นะ ให้มาก็เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆนะคะ เห็นกันไหมนี่นะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของ รังสิตคลอง3นะคะ เจ้านี้นะคะ ก็เข้าตัวที่เน้นนะคะ4 6 6 4 2ตัวล่างนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางของ แอดฟ้านะคะ ก็เข้า6 4 2ตัวล่างตรงๆนะ